สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนล่าสุดครับดักลาสคาโดโซสุดภูมิใจลูกชายคนเก่งไมคอนสามารถโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนได้เข้าร่วมทีมไบเยิร์นมิวนิกได้สำเร็จนะครับ การฝึกซ้อมจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ขอให้คุณทำให้ดีที่สุดในทุกๆวัน ไม่น้อยไปกว่าคนอื่นคุณจะดีที่สุดพระเจ้าสถิตอยู่กับคุณดักลาสคาโดโซบทสรุปครับน้องเจ้าหนูไมคอนนะครับจะร่วมซ้อมกับทีมไบเยิร์นมิวนิกอย่างเป็นทางการเดี๋ยวต้องรอติดตามข่าวกันนะครับว่าจะเซ็นสัญญากันกี่ปีนะครับตอนนี้แน่นอนนะครับว่าเจ้าหนูไมคอนคาโดโซจะเป็นนักเตะจากอะคาเดมี่ของไบเยิร์นมิวนิกอย่างเป็นทางการแน่นอนแล้วนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะฮะเขาคือคนบราซิลไม่ใช่คนไทยนะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับถ้าหากเขาโด่งดังหรือว่า ได้อยู่ในทีมชุดใหญ่ของไบเยิร์นมิวนิก การเลือกติดทีมชาตินั้นก็คงจะเป็นทีมชาติบราซิลแหละครับท่านผู้ชม ก็น่าเสียดายนะครับครั้งหนึ่งเคยอยู่ที่ประเทศไทยเรียนที่ประเทศไทยพูดภาษาไทยคล่องนะครับขอให้น้องโชคดีนะฮะต่อไปนี้เราก็หยุดมโนกันได้แล้วนะครับว่าน้องจะมาเล่นนะครับทีมชาติไทยนะฮะคงจะยาก ด่วนสมนัตยืนตัวจริงช่วย OS ลูเวนส์อัดคู่แข่งยับถึง 6-2 สโมสร OS ลูเวนนะครับทีมชั้นนำในแห่งศึกจูบิแลโปรลีกลีกสูงสุดของเบลเยียมต้นสังกัดของสุมนัสเหมือนตานรกทีมชาติไทยของเรานะครับ ลงเล่นปรีซีซั่นนัดที่ 3 พบกับทีมชาติกาหน้าชุดU20 ปีผลปรากฏว่า OS ลูเวนโชว์ฟอร์มโหดสุดไล่ถล่มยับเอาชนะทีมชาติกาหน้าชุดU20 ปีไปถึง6-2เลยล่ะครับ ในเกมนี้ออสการ์กาเซียนะฮะจากการส่งสุมนัสเหมือนตาหมายเลข 19 นรกทีมชาติไทยลงเยือนเป็น 11 ตัวจริงในทันทีในตำแหน่งกองหน้าโดยสุมนัสเหมือนตาลงสนามปีสั้นให้กับ OS ล้วนเป็นเกมที่ 3 ติดต่อกันแล้วนะฮะสุดยอดจริงๆนะครับ ด่วนญี่ปุ่นยกช็อตแพทริกกุตสันกองหน้าทีมชาติไทยช่วยพาทีมได้ประตู ช่องทางอย่างเป็นทางการของเจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นนะฮะได้โพสต์ช็อตแพทริกกุตตับสันกองหน้าอนาคตไกลแห่งวงการฟุตบอลไทยลงตัวจริงช่วยต้นสกัดทีมญี่ปุ่นนั่นก็คือนาราขับได้ประตูจังหวะแพทริกกุตตับสันมงชงให้ยูกิโอคาดะยิงนำ YSCC โยโกฮาม่าไป 2-0 นะครับ เอริค คาห์ลตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากทีมในเยอรมนีแบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดนนะครับตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากโฮสไตน์คิวทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นสู่เวทีบุนเดสลีกาเยอรมันในฤดูกาล 2024 ถึง 2005 เอริค คาห์ลนะครับถูกสื่ออย่างคิกเกอร์ของเยอรมนีรายงานมาว่าเป็นหนึ่งนักเตะที่รับความสนใจจากโฮสไตน์คิว และมีลุ้นเล่นลีกเยอรมันเป็นครั้งแรก โดยโฮสไตน์คิวนะครับทีมน้องใหม่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันที่เลื่อนชั้นขึ้นมาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์และกำลังมองหาแบ็กซ้ายคนใหม่เข้ามาร่วมทัพโดยสำหรับเอริค คาห์ลปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับ AGF Aarhus ในซูเปอร์ลีกเดนมาร์กฤดูกาลที่มาช่วยทีมจบอันดับที่ 5 ลงสนามช่วยทีมไปทั้งหมด 40 เกมรวมทุกรายการทำได้ 1 ประตูกับ 3 แอสซิสต์นะครับ ก็เรียกได้ว่าโอ้โหถ้าได้ไปเล่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันจริงๆนะครับก็ น่าภาคภูมิใจเลยละครับโดยเอริค คาห์ลนะครับก็เล็งที่จะมาเตะให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราด้วยนะฮะก็ขอให้ได้ไปจริงๆนะฮะ เปิดสถิติยอดผู้ชมฟุตบอลลีกสูงสุดของอาเซียนซีซั่น 2023-2024 ที่ผ่านมา เพจอาเซียนฟุตบอลนะครับเผยเวียดนามเป็นชาติที่มีแฟนบอลเข้าชมเกมลีกสูงสุดเฉลี่ยต่อเกมมากที่สุดในฤดูกาลที่ผ่านมา 2023-2024 โดยแฟนบอลเวียดนามเข้ามาชมวีลีกลีกสูงสุดของเวียดนามเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 5,890 คน รองลงมาอันดับที่ 2 เป็นมาเลเซียซุปเปอร์ลีกแฟนบอลเข้ามาชมเกมเฉลี่ย 5,331 คน และอันดับที่ 3 ลีกาวันของลีกอินโดนีเซียเฉลี่ย 5,235 คน ขณะที่ไทยลีกนะครับลีกสูงสุดของประเทศไทยรั้งอันดับที่ 4 ของอาเซียนมีแฟนบอลเข้าชมเกมเฉลี่ยเกมละ 4,698 คนในส่วนของอันดับ 5 เป็นกัมพูชาพรีเมียร์ลีกที่มีแฟนบอลเฉลี่ยต่อเกม 2,139 คนและอันดับที่ 6 สิงคโปร์พรีเมียร์ลีกเฉลี่ยเกมละ 752 คนนะฮะ เจ้าเฉินแลกเสื้อถ่ายรูปคู่คาวินแม็กนิโคลหลังจบนัดชิงU16 ปี ดนุพลบุตรผานะฮะกองกลางกัปตันทีมทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีที่เพิ่งมีส่วนร่วมช่วยให้ทีมชาติไทยU16 ปีคว้ารองแชมป์ U16 ปีอาเซียนคัพ 2024 ที่ประเทศอินโดนีเซียได้ถ่ายภาพและแลกเสื้อกับเควินแม็กนิโคลกองกลางทีมชาติออสเตรเลียคู่แข่งในรอบชิงชนะเลิศหลังจบเกม โดยเจ้าเฉินนะฮะกัปตันทัพช้างศึกU17 ปีสังกัดอัสสัมชัญธนบุรีเปิดเผยถึงเควินแม็กนิโคลที่ดวลกันมาตั้งแต่นัดแรกนะนัดจริงว่าเขาแม็กนิโคลบอกว่าผมเล่นดีมากส่วนผมก็บอกเขาไปว่าเขาก็เล่นดีมากเช่นกันผมชอบสไตล์การเล่นของเขามากเราไม่ได้คุยอะไรกันมากแต่เราเป็นเพื่อนกันเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเควินแม็กนิโคลนะครับผู้ทำประตูในนัดชิงชนะเลิศพาออสเตรเลียคว้าแชมป์อาเซียนU16 ปี ปัจจุบันอยู่สโมสรบริสเบนรอสในศึกเอลีกลีกของออสเตรเลียด้วยวัยเพียงแค่ 16 ปีแต่เจ้าตัวได้โอกาสลงสนามกับทีมชุดใหญ่บริสเบนรอสไปแล้ว 4 นัดและเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูในศึกฟุตบอลถ้วยออสเตรเลียครับด้วยวัยเพียงแค่ 15 ปีกับ 228 วันในเกมที่ชนะซิดนีย์ยูไนเต็ด 5-0 ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเมื่อปี 2023 นะครับ ส่วน เด็กไทยของเรานะครับก็รีบๆดันให้สู่ทีมชุดใหญ่ให้โดยเร็วนะครับจะได้พัฒนาฝีเท้านะฮะ อย่างเป็นทางการนะครับทีมชาติเกาหลีใต้ตั้งฮองเมียงโบหวนคุมทีมลุยคัดบอลโลก คัมแบ็กคุมโสมขาวทีมชาติเกาหลีใต้ประกาศแต่งตั้งฮงเมียงโบอดีตกัปตันทีมระดับตำนานให้กลับมาคุมทีมชาติเกาหลีใต้อย่างเป็นทางการ เกาหลีใต้ประกาศแต่งตั้งฮงเมียงโบอดีตกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้และอดีตกุนซือทีมชาติกลับมาทำหน้าที่เฮดโค้ชโสมขาวอีกครั้งหลังจากไม่มีกุนซือทีมชาติแบบถาวรมาถึง 5 เดือน โดยสำหรับฮงเมียงโบนะครับในวัย 55 ปีเป็นหนึ่งในตำนานแข้งแดนสมขาวเคยทำหน้าที่กัปตันทีมชาติชุดเข้ารอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลก 2002 โดยมีประสบการณ์การคุมทีมชาติชุดใหญ่ระหว่างปี 2013 ถึง 2014 ก่อนลุกจากตำแหน่งหลังทีมตกรอบแรกในศึกฟุตบอลโลก 2014 จากนั้นฮงเมียงโบไปรับงานคุมทีมหางโจวกรีนทาวน์ในศึกไชนีสซูเปอร์ลีกในช่วงปี 2016 ถึง 2017 แต่ไม่ประสบความสำเร็จจนว่างงานอยู่หลายปีการรับงานคุมทีมอุนซันฮุนไดในปี 2021 และผ่านทีมคว้าแชมป์เคลีก 2 ปีติดต่อกันในปี 2022 และปี 2023 นะฮะโดยภารกิจสำคัญของฮงเมียงโบนะฮะในครั้งนี้ก็คือการคุมทีมชาติเกาหลีใต้ลุยสู้ศึกฟุตบอลโลก 2006 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสุดท้ายที่อยู่ในกลุ่ม B ร่วมกับอิรักจอร์แดนโอมานปาเลสไตน์และคูเวตนำเอาแชมป์และรองแชมป์ของแต่ละกลุ่มผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายแบบอัตโนมัตินะฮะ นี่คือสุดข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 8 กรกฎาคมนะครับ